เอาสบายดีสบายดีพี่น้องวันนี้ก็ความคิดก็คิดว่าจะไปหาอยู่หากินหาปูหาปลา เกี่ยมเครื่องไปหาอยู่หาปลามาฮอดเครื่องทางพอดีมาเจอพายุเข้าเดี๋ยวนี้นะ ก็เลยว่าเราถ่าอยู่นี่ก่อนถ้าฝนว่า ถ้าว่าฟ้าฝนก็สิได้พากันหาการเครียดถ้าว่าบ่ฝนก็ สิพากันหาปูหาปลา พอดีมาเจอพายุเข้าเลย ฟ้าก็แมบ จักสิฝนสิตกตอนนั้นยังบ่ฮู้ แล้วก็พากันรอถ่าอยู่นี่ อุปกรณ์ที่เตรียมไปก็
ยัน ยันคืออยู่ลงน้ำยันในการเครียดอยู่
เนาะ เพราะว่ายันฝนตกยันน้ำมาเนี่ยมันก็ ก็เว้าเว้าบ่ได้เลยตัวนี้เนาะเพราะไปน้ำเฮาก็ส่องบ่ฮู้บ่เห็นเนาะ อืม
ลมแห้ง
ถ้าว่าฝนตกก็สิเฮ็ดนั่นน่ะการเครียด อุปกรณ์หาอยู่หากินเพิ่น อันที่จริงในเครื่องของเตรียมมาครบแล้วก็สิไปกินข้าวอยู่คิมหน้าคิมน้ำ วันนี้มาพ้อฟ้าอยู่ฟ้าลม ใครในมานี่พอดีมีเถียงนาก็สิรอท่าเบิ่งถ้าฝนตกก็สิได้ไปเถียงนาเขา ไปไปเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาอยู่ไกลเถียงยานฟ้าลม
ยันเลยลี่อยู่ทอเลยลี่ลี่ทอข้าง
ไปไป โอ้ไป ไปแล้วแล้วโอ้ ลึกแท้ไม้จนสิหักเลยเดี๋ยวนี้นะ พากัน นี่อยู่ข้างกลางทุ่งนา
หาลี่อยู่ทอ
เออหาที่อยู่ทอพุ่น
ทอข้าง
ทอกลางทางนะ
โอ้ลมแห้ง
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็สิพาไปรีอยู่ทอกลางทางเพิ่นว่าทางนั่นเพราะว่า ตอนที่แรกว่าสิรีอยู่เถียงแต่ว่าเบิ่งทรงแล้วเถียงจนสิปลิวแล้วเดี๋ยวนี้ ต้นไม้ก็สิตกจนสิหักก็เลยพากันแล่นหาที่ก่อนเดี๋ยว ไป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 
รูปไรกลางถนน
โอ้ โอ้โอ้
ไปนั่นโอ้มายืนนี่ เนี่ยมาเจอแต่กองขี่หรือเปล่า
พากันเข้าพากันเข้ามารีลมกันแต่ว่ายัง
ตักมาเลย
แต่ว่ายังแต่ว่ายังบ่ทันฝนแต่ว่าลมนี่พิลึกเลยพากันมารีอยู่ในโถเลยเดี๋ยวนี้
ซ้ำมันสิลงบ่นี่
ถือว่ามีอุโมงค์อยู่แล้วเนาะ เฮ็ดโลดว่า โอ้โหระวังเด้อตัวนี้เด้อ ของแท้เลยนี่ เนาะ ฝนก็สิตกแล้วมันออกแล้ว หาหนังเบิ่งคักๆเลยเฮ็ดกลวันหนึงถือว่าหนังบ่เป็นแล้วเด้นี่
สิ
เออ เป็นอะไร
ขี้ไข่แล้ว
ว่าเสียงเสียงเสียงเงียบไปออกไปจอบบ้างเนาะ
ไป
ออกไปยางออกไปจอบมันพออันนั้นหรือบ่ถ้าว่าลมมันบ่ยังมีลมแล้วก็ออกไปอยู่เถียงหรือว่าออกไปหาการปลา เป็นอะไร
ลมอยู่ลมบ่ได้แต่ว่าฟ้ามืด
แต่
ฟ้ามืดฝนช่วงฟ้าสีฝนนี่แหละ
ไปหาอยู่เถียงกันเนาะ ไปสิพาอยู่น้ำถามน้ำหู
เอาโทรศัพท์มา
เอา ไป โอ้ย เออใครเนาะใครเหรอใครเหรอ ว่าแต่มีลมน้อยเดียวนึง โอ้การไปหาอยู่หากินยากปานนี้พุ่นบ่ แต่เบิ่งทรงฝนนั่นยังคือสิตกอยู่ยังฟ้ายังเมียบยังหันอยู่ เอาสรุปแล้วนี่สิได้ไปการปลาคือเก่า <laughs> เพราะว่า กี้นี่เฮ็ดคือน่ะฝนสิตกนี่เฮ็ดลมมาแท้ว่าคิดว่าพายุสิเข้าซั่นดอก เบิ่งเถียงนาจนสิปลิวพุ่นล่ะกับอันน่ะไม้จนสิหัก มาวันนี้ไปหาลี่ไปหาลี่มาก็เบิ่งลม ค่อยลงค่อยลงค่อยลงแล้วก็ ผ้าเนี่ยแจกเอาก็พาไปหาปลามาเลยลองเบิ่งไปติดตามกันเบิ่งว่าสิได้สิมาบ่ไปหาหาปูหาปลามื้อนี้นะ มันคือว่าส่งยากส่งช้าแท้ตอนอยู่เฮือนมันเป็นแบบนี้เลย แต่ว่ามาฮอดทุ่งนาพ่อแบบนี้เลย ลองเบิ่ง เดี๋ยวนี้ก็มาฮอดที่นา พักที่จอดรถจอดล่างสิเอาเครื่องเอาของปะนี่ก็จะสิ
เพียง
พากันลงไปหาอยู่หากินเลย
รู้ขนาด ขอผักขอผักไปเด้อ
ขอพักหน่อยเด้อเจ้าของเทียง บ้า <laughs> มันอะไรนี่
ทานว่ะ
เนาะป๊อเอาเปมานอนคักเลยนี่ มื้อหน้าก็เนาะ มาเอาเปมาเนาะ
เป็นเฮ็ดสูงอะเนาะเวลาน้ำน้ำยาน้ำมา
โอ้ยามน้ำมานี่สูงส่ำนี้นี่ บ่อยู่เด้เนาะ
กันก็แบบมาเนาะเนาะแบบมา
หน้ายิงปลามีแต่สองอันเนาะ เปลี่ยนกันน้ำเบิ่ง
เข้าคำหนึ่ง
กินข้าว
คำหนึ่งก่อน
มา
คืออะไรหิวน้อย เออ ที่จะทานเลย เขากินน้ำเลยอย่าชงอย่าตื่น
อะไรให้มัน
อย่าหามตัวหลวงอย่ามงตัวใหญ่
ว้าว
น้ำเป็นไรเลย
ว้าว นี่เหรอวะ นี่เหรอวะน้ำตัวสีดำน่ะ คิดว่าหนองบ่แม่นเนาะ เป็นสายน้ำมั้ย
คือเห็นคนไม้บ่เลยจึงเอินไปเด้อ
มันก็เป็นน้ำกลนนั่นนะไปตามขี้มบ่ได้หรอก
การแรกเนาะ
อ่า
เห็นคนไม้มันเลยเลย เอินไปไปเหยียบอยู่คนไม้
อ๋ออืม เอา
มันเป็นหนูไปสิ
เป็นหัว
แกหนูเป็นตะหนูอยู่
เออ นี่นี่
หนูเยอะเลยในพวก แต่ว่าเห็นไม้นึงเห็นไม้นึงอยู่เท่านั้น
เนี่ย
ตอนลงมา มันเห็นเสียงโดดลงมา
มัน มันดอกกัดอันไม้เนาะดอกกัดไม้เข็มหวย ดอกกัดไม้อ่อน <coughs> แค่นี้ก็มีไม้อ่อนไม้ไฟ ก้อนสีดำนี่ก็มีสูตรเด้สูตรไผสูตรมันเด้สูตรทางเฮานี่สิว่า สิได้เด็ดใบไม้มาคัดหน้าหน้านี่ก่อน
แต่บ่ขัดมันมั่ว
อืม
ต้องได้ขัด แจก
ทุกอย่างมีสูตรหมด
ลองดู
อืม
เป็นอะไร
แล้วก็หลายคนสิมักถามว่า เป็นหยังคือว่าบ่มาตอนสวย ระหว่างตอนสวยกับตอนกลางคืนนั่นบ่คือกัน ตอนกลางสวยกลางเว้นหั่นปลามันสิลักกลางคืนนี่ ถ้าพ้อตัวใดใดตัวนั้นโดดมันสิคุ้น เตรียมพร้อมแล้วบ่บัดนี้
โอ้ยไม่ใช่มีไร ลองได้ ได้อยู่อ่ะ
ได้พ่อบ่ พ่อบ่ เก่งพอสมควรซุมนี้ ลำปูลำปลา นานมานละมานละ โอ้ยไอตัวหนึ่ง ปลายังนี่
โอ้โหไฟไทย
โอ้ไปไทยเหรอ โอ้ คือว่าตัวแหลกแหกมานเลยนี่กะ เริ่มไหลละเริ่มเข้าทีเข้าทางละ พอฟุตนากะได้ตัวหนึ่งพุ่น มันก็ได้ตัวหนึ่งแต่ว่า บ่ค่อยเห็นปานใด
เจ้ากานะเอาคน
อ่า
ฮะ
เจ้ากานะเอาคน
คุณวะคือว่ามีคนลงอยู่
มันคนลงไปก่อนบ่จัก เพิ่นว่าสงสัยคนลงไปก่อนว่าซั่นจักคนเลย ฟ้ากำลังฟ้าก็สิเหาะ หึมๆอยู่ฝนก็สิตกแต่บ่เห็นตกซุเทื่อ
เบิดมาว่าเนี่ยมั้ง
เนาะ เมื่อวานนี่ก็แบบนี้แหละวานนี่ก็บ่บ่ลงจักเม็ดเลยวานนี่ เพราะว่า <coughs> อุปกรณ์ลำปลาเรามันมีแต่สองเครื่อง ถ้าว่าไผเมื่อยก็เปลี่ยนกันดำ โอ้ขอนไม้นี่ก็ ไม้นี่ก็ ไม้นี่ก็ไม้เก่าไม้แก่ตั้งแต่ จักปานใดรวมสนามนี่เพราะว่าอยู่อั่น เทิงบกมันบ่ยังเหลือจักต้นอยู่เทิงบกนั่นเพราะว่าเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นแต่แต่ต้นนี้มันอยู่นำ ตั้งแต่ตั้งแต่สมัยใด
เดี๋ยวนึงนี่
หมานเลยวะ โอ้ ไปแล้วไหนเนาะวะนี่เนาะ เออเอาเก็บหาเก็บสิบไป
เดี๋ยววินวางนี่น้ำก็ตื่นแล้วไม่ง่ายหรอก
อ่า นี่พ่อวะ โอ้ได้อีกตัวหนึ่งเลย เลือกคนขึ้นมาแท้ได้มันเอาขึ้นมาแท้ละโตนะ ของเพิ่นสิเปไปนำในของนี่ธรรมดานี่มาแต่ละเทื่อนี่มีแต่เฮาเนี่ยจับให้เพิ่น
ลอยคือ เจ้าก็เรียก
อืม อ่า ถือว่าเคสนี้นี่วางตัวนี้เลือกที่สุดเลยวางเคสเคสนี่นะ เพราะว่าลำเครื่องกลางบ่ค่อยลำได้ปลาใหญ่แท้มันมักอยู่เครื่องกลาง อยู่คีมแท้ก็มีแต่ปลาน้อย ก็พอได้ปีงละซ้ำ สองสาม นิ้วนี่ อึบขึ้นมาแล้วว่านี่นะ คือบ่ โอ้ ปลาอีกา <laughs> เฝ้าอีกามันแต่ก็ตัวผู้ก็มี <coughs> ปลาบ่มีหม้องเหยียบเลยเนาะเลิกเขาเลิกเขาเอ้ย อ๋อลอยน้ำไปพันนี่นะมันสำได ว้าตัวเขียนหน่อยไทยดิพี่น้องคุณ ฟังแต่มันเรียนตัวชัดๆๆตัวนี้นี่ ตัวน้อยๆนี่ ตายดิ โอ้ยดีลองลองแรงๆเต็มหมดเลย ตัวนี้ เอากระตุกมาให้เราเก็บเอาพอได้กินอยู่ด้วย มันวะ
ไอ้
โอ้คัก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 
เฮ้ยตัวนึงเดียว
นี่เห็นตัวนึงวะ เอาซ่อนสองเลยวะนี่ ฮะเดี๋ยวเอาซ่อนสองเลย ปลาสุดท้ายมันจะอยู่เงาไม้ด้วยหากไม้ เนาะเอาไป ผ่านกันผ่านกันลุยอยู่ข้างงานเลย เป็นอะไร บ่เห็นคิดจ่อยข้างงานเลย ทันวะ
มันแห่ก็จะขาด
ปอ
ขาดครึ่งเลย
คักแน่คักแน่คักแน่ ถือว่าคักแน่อยู่แล้วเพิ่นกัน
นี่ผู้ถ่ายเห็ดตัวใหญ่อ่ะ
ยังยังบ่เมื่อยติ
เนี่ย
เออคิดว่าเมื่อยสิดำเปลี่ยนถือว่ายังบ่เมื่อยอยู่กับ ถือว่าพอสมควรอยู่ ผ่านดำผ่านมาก็ประมาณสามนาทีแล้วเดี๋ยวนี้
อีกระยะทางอีกยาวไกล
ก็ถือว่าได้หลายเติบนะผ่านก็ได้ผ่านก็ได้ผู้นี้ก็ได้ พอสมได้เนี่ยค่อยสิย่างนำเพิ่น โอ้ อยู่ข้างกันได้ปลาลาดเลย พุ่นตัวบักใหญ่ซ้ำแขนนู่น เออคักคักคัก จับมันระวังถึงเงียงมันเด้อมีมีเงียงพร้อมแล้วนะเงียงอยู่ทางสลังมันนะ ยัดใส่ในในของเลย เอาว่านี่เอา โอ้
คือขาแค่หก
เออขึ้นขาขึ้นบกมันมันหลุดแล้วเลยนะนะแห้งหมื่นสับปลาเนี่ย บึ๊บ ว่าหลุดล่ะยังตี อุด ผล ฟานเฮาช่องปลาลาดได้หรือนี่นี่
ว่า
โอ้ย เออ มันคือฟีลึกแท้วะนี่นะเออ ฟ้ากับฟ้าฟ้าเลยหึ่มๆอยู่ ตอนมาเนี่ยเฮ็ดคือขนาดเฮ็ดคือพายุเข้าเนี่ย ก็ห้องคือเนี่ยแต่ว่า บ่ทันทาไปทามาก็ เงียบ มาวันนี้เดิมเฮ็ดอีกแล้ววันนี้นะ ไม่ได้กันยาได้ลงมาน้ำเลยการปลาอย่างเดียววันนี้ ปลาเมียนแล้วบ่ฮ่าฮ่า
โอ้ไปไปโอเคโอเค
ฝนตกเหรอ
ฝนตก
<laughs> โอ้ยแท้แล้ววันนี้นะ
โอ้แม่นแนวแล้วแนวนี้นะ
เออสถานการณ์เครียดคักแน่ละบังคักล่ะ
ไปไปสิฮะโตพอดีนะกินข้าวปีนข้าว
เนาะ
โอ้ฝนมาแห้งฮะ
ล้ำล้ำอะไรระยะหนึงคิดว่าฝนสิบ่ตกเฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้นะ ฟังเบิ่งท่าทีเสียงตกเสียงฝนตกกันตกแห้งอยู่ โอ้ เสียดายไปกำลังม่วนเว้ย ไปลองเบิ่ง มีทางขึ้นอยู่บ่ ว่าสิกลับลงไปขึ้นอยู่พุ่นแต่ว่ามันไกลโพดหาทางลัดวะนี่ เฮ็ดมาฮอดละฝนวะนี่นะ นี่ลึกขนาด อืม เออโอ้ยเนาะ คือส่งโหดแท้วะนี่ เออน้ำนี่ก็ <laughs> เฮ้ยก็เปียกแล้วเนาะแต่ว่ายังยานฝนอยู่เนาะ โอ้ยหามนเป็นปลาน้ำอยู่พอแล้วเว้ย เอา บ่มีทางออกวะ
ออกมาออกไม่หลายๆเป็น
เออ เอาวันนี้พากันลงทางซ้ำวันนี้นะ
โอ้ลมเลยเนาะ
เออ
ลมมีฝนเอาปัด
เฮ้ละฝนนี่นะ เฮ้ละเฮ้ละ โอ้ ยานฝนตก โอ้ โอ้โห แค่ละบัดนี้นะ ก็ต้องปิ้งเดี๋ยวต้องหีบล่ะ ปิ้งวะ บ่ โอ้ เบิ่งไม้ขูดเลยพี่ลึกพี่โล
อันนี้
ไม้
ยานไม่มากเนาะ เกยไม่ในมัน
เริ่มพอแล้วมัน
โอ้มันยังไม่หยุดมันทันหยุดง่ายเนาะเห็นแล้ว
เนาะ
เบิ่งป่าป่ะ
ลองเบิ่งกำลังซับซ้อนกันกินข้าวแล้วเพื่อมาถ่ายนี่ก็โดนเติบทาฝนเสาตกแต่ยังบ่ตกสักเทื่อจักเทื่อ มาเบิ่งผลงานครับเบิ่งมื้อนี้นะอ่ะ อันนี้ของผู้นี้ได้นี่ลองเบิ่ง
ได้แล้ว
เออ
ดำแป๊บเดียวนั่นสิ นี่
เออเอา
พอได้ปีนก็ได้ พอได้ปีนกับเขา แต่แต่ฝนบ่ทันเศร้าตกสิว่า
เนาะ
นี่แป๊บเดียวเลย
ตัวสุดท้าย
มืดเลย ลำสองสามบาทหนึ่ง
ผลงานของบ่าวไส้บ่าวสวยฮะกะโอ้ยคักๆดำประมาณยี่สิบนาทีเนาะ สิบสามนาที
โอ้ย คันล้ำจนหอดบนคืนนั่นคลองสองน้อยนี่ยังบ่พอใช้
เนาะ นับไปแป๊บเดียวเลยว่ะฝนมาตก
เออฝนสิจังฝนทั้งปิ้ง
ไป ไปหาปิงเว้ย
ทั้งลมฟ้าเหลื่อม
หาหาปิงแล้วก็ปิงกินข้าวกินน้ำแล้วก็จึงว่ากันใหม่
ปิ้งนี่สิต้มปิ้งกันเนาะ ปิ้ง
ก็ก็แล้วแต่
ปิ้งกินก็ได้ต้มก็ได้แต่ต้มก็ต้มหน่อยปิ้ง
ต้มก็ต้มนี่ต้มปลากาสองตัวใส่
อ่ะ ลองทดลองไปเอ็นอะไรก็เอ็นเนาะ
ปลานี่ปลาลาด ปลากาจะตัวสามตัว
คิดว่าเฮาย่างเลยให้โดด
อ่ะปีจะเสียกลางๆมาก่อน
เออ เออ สอบประกาศเครียดวะ
กลางนี่แค่นี้
เออ เอา ไปวัดนี่นะ
ลม
อ้าวไฟ
นี่ก็ไฟกับสิบุแล้วเอง โหดซะ
มีแต่แนวสด
ไม่ได้บอกฉันอ่ะท่านกันแล้ว เป็นคนก็มีแต่ปลาลงเท่านั้นเนาะ
ๆอืม กินแบบไว
อืม
ฝนมาจะในลมมามันสิบ่ได้กิน
อ่า เดี๋ยวความเยี่ยมมันเก็บมาหมด
เอามาเอามาเบิดซุแนวนะ ว่าสิต้มปลากดกินแซ่บๆ
ความคิดเนี่ย ใครในสุดท้ายก็ยังได้กินอยู่เนาะ
เมียแห่งสร้างคักปีงปลากดมากินเลย
เพิ่นว่านะ พ่อแล้วจึงหมานคัก
จากฝนจากหยังสารพัด
ลองเบิ่งเฮ็ดเมนูต้มนี่มาแต่ละเทื่อสุนัขปิ้ง เพื่อเธอมาสุนี่เถื่อเกมพร้อมนะ สุนัขเกมพร้อมเถื่อผาดสุนันโลด
หอมหอมกระเทียมยังครบ
มึกใส่หมดเลยก็ได้นะ
อ่า
ฮู้ใช่ป่ะ
โหใส่อยู่ป่ะปลาใส่บ่ใส่เลยป่ะ ใส่ทางด้านที กินขี้มันแล้ว ลืมอีหยังเนี่ยว่าตัวนี้จักใส่หยังตัวหยังไปเลยล่ะ หัวสิไข่เฮาเลย
เอาจะใคร
บ่ได้มาฮะ
เรียกคอมเขาอยู่ห่างกันแล้ว คอมเจ้าของเทียง เอาพ่วงเขาเลยสัน
รู้แฮะ
อ๋อมันอยู่กระเป๋าทางเทียงบ่ เนี่ยเริ่มพดแล้ว ป้าเอามาใส่เลย พดละพดหน่อยนึง แล้วพดคักออกมาดูว่าสิ
หัวสิงไข่
ลูกคักลูกแม่เนาะ
หอมมันเป็นเซเนาะนั่น
อันนี้วะบ่บ่ใส่ก็ได้ติมันได้แนวละ
ครับ โอ้น้ำโพดแห้งครับ มันมีของแท้บ่มีการใส่
แบบสุกเสริญ พวงเลย
จี้เผ็ด
เออโอ้โหไฟนี่คือฮ้อนคักอะแค่สองเมนูว่ะ สองคนสมภาพกันมักต้มเพิ่นว่ามักปิ้ง น้องเพิ่น
ไปบีบกันหักคิดบีบกันมาหักเสมอเลย
เอามาแต่ใส่ไก่ปลานี่ มามันได้ไก่ปลาตัวนึงหมกนี่
หมก อืม ไม่ใช่การการคนแบบไปแล้วนะ
เอารถไปจอดไว้แถวอันไฮปีก แต่เอาลงไปพุ่นเลย ลงไปกาอยู่พุ่นลงไปจอด
พอดีเลยเนาะ พอดีฝนเสาตกเครื่องก็เกือบแห้งน้ำไฟไฟ
ชิมมัน
อ่ะโอ้สุกแล้วเหรอวะนี่ เปื่อยละ ลองเบิ่งฝีมือเพิ่นปรุงไปก่อนเลยเพิ่นเฮ็ดเนาะอ่าลองเบิ่ง
ยันไปซิ ต้ม
อืมพอดีละ จักส้มหน่อยนึงแต่ว่าก็คักเนาะเวลาเราไปกับข้าว ปรุงเลยบ่ มาหาแนวปรุงเบิ่ง อืม ปึ๊บว้า ระวังเด้อย่างไปย่างมาเตะความมันซ้ำจะเบิ่งละ
เอาหอมใส่
อันน่ะหอมบัวอันน่ะยังหลายบ่เอาเอาไว้ให้แหน่
อะไร ไว้นิดนึงวะ
อืม มาเช็ดเจียวจักหน่อย
อันนี้พอละ
อืม <coughs> เอา ถือว่าต้มปลาก็สุกไปแล้วไก่ปลาก็สุกไปแล้วยังปิ้งปลาถ้าปิ้งปลาสุกค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งอืม
มึงดูฟองไง เครื่องขาว มันไม่มีทานผักเลย
หนาวคักเนาะ
โอ้คันหัวฝนฉันนี่สิขึ้นมา
เนาะ ได้แล้วบ่ ไปสุกแล้วเอาขึ้นมาเลย ขึ้นมากินทางเที่ยงโอ้ยหัวมันสิตก โอ้ยไป
อยู่ไรเลยหมอนี่
เออ
เจ้าคันมือมือ
อืม ไปอยากขึ้นมาถ่ายเกิดมาช่วย <coughs> เอามานี่ฝากนี่
ปากกา
เออ
ว่า
เอา
ขาว เอา
อืมเอา <coughs> เฮ็ดของไทเฮานี่ถ้าว่ากินข้าวบ่มีถ้วยเลยกินกับหม้อเด้อ ต้องได้เอาเสือกเอาสายมามัดหัวหม้อไว้ เว้าเรื่องความเชื่อแต่ว่าเราก็บ่รู้รายละเอียดปานใด จักเพิ่น มีความเชื่อมาแบบใดเพิ่นว่าคลำว่าซั่นเดะ
โอ้ต้มปลาเนี่ยเนาะ
เออ เอาให้มีเลย มามากินข้าวกินน้ำกันพร้อมละ
เด้อ ออกกันได้นี่
เออ
นี่เดี๋ยวเรา
พร้อมลงมือ
ถือว่าเซฟอยู่
ปลาหมกโดนโดนเลยเอามากินข้าวนอกบ้านอยู่บ้านนอกของนาเฮาเอากินเอากินข้าวนอกบ้านต้องแบบนี้แหละ บ่แม่นว่าคืออยู่ในเมืองเอากินข้าวนอกบ้านไปหันไปหอ อันนี้มากินอยู่ตามมันไร่ตามสวน
ปลากำลังไข่
อืม อืม มันก็เอาแบบพันเลยเนาะ
อืม อืมเอาตัวนี้ออกมาเลย ออกมาสำเร็จอยู่นี่ โอ้เนื้อสุดยอด จะแซ่บเนาะ
ตัวเนี้ยตัวมัน ตัวมันบ่ใส่ได้เนาะ
อืม แซ่บแซ่บ เนื้อแน่นกันนะ
ผสมเนาะ อิ่มคักวันนี้เนาะ
อืม
อืม
จบไปถือว่าเรือได้นี่ปลา
<laughs> เหลือป่ะ
ต้มต้มปลานี่มีเรืออีกด้วยนี่
เออ เอา
อาปลาโกตัวนี้คือบุกินมากินใช่ไหม
เออเสียหลายได้
สวสิกันใจได้ตัวหนึงบ่แม่นง่ายได้นี่
เออซ้ำกูขาตัวตายเลยอันลำปลาเนี่ย โอ้ยสวัสดีนะได้กินข้าวกินน้ำสวัสดีได้มาซ้ำนี้บ่แม่นง่ายๆผ่านอุปสรรคมาหลายมื้อนี้นะ เอาสำหรับที่ไผ <coughs> ที่เข้ามานี่ก็ขอขอขอบอกขอบใจสำหรับมื้อนี้ก็สิได้อำลาพาจากกัน พ้อในมื้อต่อไปสบายดี